ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ decklist ของโรคร้ายที่มีของเสริมมาจากชุด S-UB03 กันนะครับ เผื่อใครจะใช้เป็นแนวทางในการจัด deck ผมจะเริ่มด้วยที่บัดดี้ครับ ผมใช้เป็นเอลชินิอัสไปนี้ครับ เริ่มด้วยที่ monster นะครับไซส์0ครับ ผมใส่เป็นใบนี้ครับ3ใบ ใบนี้มีเทคบอกว่าเมื่อการให้เข้าสู่สนามครับนำเวทมนต์โรคร้ายจากช่อง drop ไม่เกิน1ใบครับ เข้าสู่ soul การ์ดบนสนามเราครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับใส่2ใบใบนี้มีเทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn คู่แข่งครับ เราสามารถเอามือเนี่ย ยัดเข้าสู่ soul ของโรคร้ายบนสนามเราได้ครับ1ใบเพื่อจั่วการ์ด1ใบ ต่อมาครับ เป็น ใบนี้ครับ ใส่ไว้4ใบครับ ใบนี้มีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ลงสู่สนามครับ เราสามารถเปิดการ์ด ไปสู่กอง3ใบครับ แล้วก็เอาเวทมนต์โรคร้ายไม่เกิน1ใบหรือว่าเป็น item โรคร้ายไม่เกิน1ใบจากที่เปิดดูครับ เอาขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเอาลง drop ครับ เป็นเอลชี่ครับ2ใบ เอลชี่ใบนี้มีเทคบอกว่า เมื่อเราได้เวทครับเราจะได้1 gauge เราจะได้รับพลังชีวิต1หน่วย แล้วเราจะได้ยิงคู่แข่งหน่วยครับ การพิเศษหนึ่งคือ overkill ครับ ก็คือทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบครับระหว่าง main phase ครับเราสามารถเอาการ์ดที่เป็นเวทมนต์โรคร้ายไม่เกิน3ใบที่ชื่อแตกต่างกันจากกองการ์ดขึ้นมือเราได้ครับ ต่อมาเป็นเอลชี่ใบนี้ครับ ใบนี้มีเทคบอกว่าเราสามารถไล่การ์ดเวทมนต์โรคร้ายจาก soul ของใบนี้ได้ โดยจ่าย cast cost ครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งคือ overkill ครับ จ่ายพลังชีพ2หน่วยครับ ในระหว่าง main phase เราสามารถเอาการ์ดบนสุดของเรา6เข้าสู่ช่อง gauge 6ใบครับ ต่อมาครับเป็นเอลชี่ใบนี้ครับจากชุด S-UB03 ใบนี้มีเทคบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ สามารถเอา item โรคร้ายไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดของเราขึ้นมือครับ แล้วก็อีกเทคบอกว่าเมื่อเราได้การ์ดเวทมนต์โรคร้าย เราสามารถได้รับพลังชีวิต2หน่วย แล้วก็เราสามารถ เอาเวทมนต์โรคร้ายจากช่อง drop ไม่เกิน1ใบครับเข้าสู่ soul item โรคร้ายเราครับ เทคนี้เกิดได้แค่1ครั้งใน1 turn ครับ ต่อมานะครับ จะเป็น หัวใจหลักของ deck นี้ครับ นั่นก็คือ item ครับ item Equip Cost ครับจ่ายเลือด1หน่วยครับ แล้วก็มี skill act ครับ เลือกโรคร้ายที่เป็น เลือกโรคร้ายครับ1ใบครับ จากช่อง drop ที่เป็นเวทมนต์นะครับ เราสามารถ rest การ์ดใบนี้ครับ เพื่อนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ แล้วก็มีเทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเรา ถ้าการ์ดใบนี้มี soul 3ใบหรือมากกว่า เราจะได้จั่วการ์ด1ใบครับ ต่อมานะครับเป็นเวทมนต์ใบนี้ครับใบนี้บอกว่าเคาน์เตอร์ครับจนจบ turn นี้ครับหากเราสวมใส่ไอเทมโรคร้ายอยู่ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด จากความสามารถการ์ดได้ แล้วก็อีกเทนบอกว่าการ์ดนี้ใน soul ของโรคร้ายไม่สามารถถูกนำลงช่อง drop ได้ครับ เทสุดท้ายบอกว่าเมื่อการ์ดใน soul ของโรคร้ายครับถูกนำลงช่อง drop ครับเราสามารถยิงคู่แข่ง1หน่วยได้ครับ ต่อมาครับเป็นใบ search ครับ บอกว่าจ่าย1 gauge ครับนำโรคร้ายที่เป็น monster หรือไอเทมไม่เกิน1ใบจากกองการ์ด ขึ้นมือเราได้ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ ใบนี้บอกว่าเลือกการ์ดบนสนามเรา1ใบครับแล้วก็ดูการ์ดบนสุด2ใบ จากกองการ์ดเรานะครับ แล้วก็นำเวทมนต์โรคร้ายไม่เกิน2ใบจากที่เปิดดูเข้าสู่ soul การ์ดที่เลือกแล้วก็ที่เหลือนำลงช่อง drop ครับ สองใบสุดท้ายครับเป็นตัดเวทครับกับไนวันครับ ต่อมาเป็นเวทมนต์นะครับผมใส่เป็นใบนี้ครับ4ใบ ใบนี้บอกว่าได้เมื่อมีโรคร้ายครับเป็นเคาน์เตอร์ครับ เราได้2 gauge แล้วก็2เลือดครับแล้วก็เทบอกว่าหากการ์ดนี้ใน soul ของโรคร้ายครับ การ์ดนี้ไม่สามารถถูกถอดลงช่อง drop ได้แล้วก็อีเทบอกว่าและความสามารถการ์ดของการ์ดนี้แล้วก็การ์ดที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul ไม่สามารถถูกยกเลิกครับ ต่อมาครับเป็นเวสเซตครับใส่1ใบเวสเซตบอกว่า เมื่อเราร่ายเวทครับเราจะได้1 gauge แล้วก็เลือกการ์ดคู่แข่ง1ใบลบ power กับ defense อย่างละ 2,000 แล้วก็ลบ1 cri ครับ เทคใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ ใบนี้บอกว่าจ่าย1 gauge ครับการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ critical -1จนจบ turn ครับแล้วก็เทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเรา หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของโรคร้ายครับเราจะได้รับพลังชีวิต1หน่วย ต่อมาครับ เป็น World Pandemic ครับเงื่อนไขในการร่ายคือ ไอเทมโรคร้ายมี soul อยู่8ใบหรือมากกว่าครับ cast cost จ่าย6 gauge ครับ คว่ำแฟลตฝั่งตรงข้ามครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ ใบขุดครับใบขุดบอกว่านำโรคร้ายที่เป็น ไอเทมหรือ monster จากช่อง drop ไม่เกิน1ใบครับกลับขึ้นมือเราจากนั้นถ้าเรามีไอเทมโรคร้ายที่มี soul อยู่1ใบหรือมากกว่า เราสามารถเอาการ์ดบริสุทธิ์ของเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยครับ ต่อมาครับเป็นใบ rest ครับ ใบ rest บอกว่า ทิ้งการ์ด1ใบครับแล้วก็จ่าย2 gauge ครับ แล้วก็ rest monster แล้วก็ไอเทมคู่แข่งทุกใบครับ แล้วก็ถ้าหากเรามีไอเทมโรคร้ายที่มี soul 6ใบหรือมากกว่า cast cost เราไม่ต้องจ่ายครับ ใบนี้ครับเป็นใบฟาร์มครับบอกว่า นำการ์ดบริสุทธิ์ของเราเข้าสู่ช่อง gauge ครับแล้วก็เราได้จั่วการ์ด1ใบครับจากนั้นถ้าใน soul ไอเทมโรคร้ายมี soul 2ใบหรือมากกว่าครับเราได้รับพลังชีวิต2หน่วยครับ ต่อมาเป็นการ์ดกันนะครับผมใส่เป็นใบนี้ครับ4ใบใบนี้บอกว่าร่ายได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งครับแล้วก็เรามีไอเทมโรคร้ายอยู่บนสนามเราเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ไอเทมโรคร้ายครับแล้วก็ถ้าไอเทมโรคร้ายของเรามี soul 3ใบหรือมากกว่าเราได้จั่วการ์ด1ใบครับ กาบิเทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเราครับ ถ้าการ์ดนี้ใน soul ของโรคร้ายเราได้ยิงพลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วยครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ครับ ใบนี้บอกว่าจ่าย1 gauge ครับเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตี จากนั้นถ้าใน item ของเรามี soul อยู่ การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับได้รับ critical -1ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโรคร้ายที่มีของเสริมมาจากชุด S-UB03 นะครับ สำหรับใครที่อยากแนะนำอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมทำ decklist อะไรต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ